Cherprang TV
อ้าว ตื่นแล้วเหรอวันนี้น้องเฌอปรางจะต้องไปโรงเรียนวันแรกเลยใช่ไหม เฌอปรางว่าตอนเฌอปรางไปหาครูต่ายอ่ะเฌอปรางจะร้องไห้ไหม แน่ใจนะ
ไม่
ฮะ
ไม่ร้อง
เออไม่ร้องจำคำพูดไว้ด้วยนะว่าไม่ร้องนะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ อ้าว ตื่นแล้วเหรอสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าวันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคมวันนี้น้องเฌอปรางจะต้องไปโรงเรียนวันแรกเลยใช่ไหม ตื่นแล้วว้าวนี่ตื่นแล้ว อุ้ย <laughs> อุ้ยว้าย ตื่นแล้วนี่อุปกรณ์การเรียนแม่หนูก็เตรียมให้หมดแล้วนะเฌอปรางนี่ ก็มีผ้าห่มผ้าเน่าของเฌอปรางด้วยต้องเอาไปด้วยแล้วก็มีผ้ากันเปื้อน มีอะไรอีกนะ มีนมสามกล่องแล้วก็มีขนมสองถุง
ก็ สติ๊กเกอร์
หืม
เกอร์
สติกเกอร์อ้าวมันมาติดได้ยังไงอะ แล้วก็มีขวดน้ำนี่ต้องเหน็บข้างๆอ๋อต้องมีคิตตี้ด้วย
แล้วก็มีคิตตี้อยู่ในนี้ แล้วก็
เออ มีอะไรอีกนะ
ไม่ต้องเรียน
เออมีชุดนักเรียนแต่ว่าเดี๋ยวเฌอปรางจะต้องอาบน้ำก่อนเข้าใจไหมลูก ปางต้องอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวแม่หนูมาบอกเพื่อนๆก่อนว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้าง มีผ้าเช็ดหน้านี่ผ้าเช็ดหน้าที่ปักชื่อของเฌอปรางนะ แล้วก็มีแมสที่จะต้องเตรียมไปด้วยอ่าอันนี้แม่หนูเตรียมของให้ครบแล้วมีชุดลำลองด้วย ตื่นแล้วเดี๋ยวเรารอพี่ปื้มอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเฌอปรางอาบน้ำต่อพี่ปื้มนะอ๋ออาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็กำลังแต่งตัวใช่ไหมลูก ว้าวชุดนักเรียนไหนยื่นให้เพื่อนๆดูหน่อย ว้าวนี่แล้วก็แม่หนูก็ถักเปีย นี่วันนี้จะถักเปียแบบนี้แล้วก็ผูกโบสีขาวแบบนี้นะ นี่ทำตามที่คุณครูบอกใช่ไหม เออแล้วก็มีแมสว้าวนี่ต้องเอาแมสไปโรงเรียนด้วยมีสายคล้องแมสเป็นตัว คิตตี้ ว้าวน่ารักนี่ อาใส่รองเท้าเตรียมตัวไปโรงเรียนเลย กินข้าวแล้วใช่ไหมวันนี้ตื่นเช้ามาเฌอปรางกินข้าวกับอะไรคะ
ไข่เจียว
กินข้าวกับไข่เจียวปกติไม่เคยกินข้าวตอนเช้านะนี่ไปโรงเรียนแม่หนูก็เริ่มหัดให้กินข้าวตอนเช้าและ ปกติตื่นเช้ามาจะต้องกินนมใช่ไหม อื มไป่ะ โอเค ไหนกระเป๋าแล้วลูก
กระเป๋าอยู่ตรงนู้น
กระเป๋าอยู่ไหนคะ กระเป๋านี่กระเป๋าแล้วก็ที่นอนนี่มีกระเป๋าด้วย ไหนยื่นให้เพื่อนๆดูหน่อยยื่นให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ นี่ ว้าวสวยจังเลย เอากระเป๋าใส่สิโอ้โหรองเท้ามีไฟไหนสะพายกระเป๋าไปด้วย ไหนลองสะพายกระเป๋าสิ โอ้ เด็กน้อยจะไปโรงเรียนแล้ว ว้าว <laughs> นี่เอ้ยน่ารัก แล้วก็อย่าลืมบอกคุณครูนะที่แม่หนูสอนไปนะ เวลาปวดฉี่หรือปวดอึอย่าลืมบอกคุณครูนะคะ รู้ไหมคะ อ่า เพราะว่าเฌอปรางไม่ใส่แพมเพิร์สแล้วเฌอปรางโตแล้ว ป่ะเตรียมตัวไปโรงเรียนกันเดี๋ยวรอพี่ปื้มก่อนแล้วเดี๋ยวไปถึงโรงเรียน แล้วเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ อ่า พร้อมแล้วใช่ไหมลูก เฌอปรางพร้อมแล้วใช่ไหมคะ บอกเพื่อนๆด้วยว่าวันนี้เฌอปรางกำลังนั่งรถจะไปโรงเรียนแล้ว บอกเพื่อนๆสิ ฮะ
ใช่ไหมที่กำลังไปโรงเรียนแล้ว
อ่าเฌอปรางกำลังจะไปโรงเรียนแล้วนะขึ้นรถแล้วตอนนี้ อ่าเวลาเจ็ดโมงครึ่งไปถึงโรงเรียนก็ใกล้ๆจะแปดโมงก็เดี๋ยวไปเคารพธงชาติเข้าแถวเคารพธงชาติที่โรงเรียนพอดีเนาะเฌอปรางเฌอปรางว่าตอนเฌอปรางไปหาครูต่ายอ่ะเฌอปรางจะร้องไห้ไหม แน่ใจนะ เดี๋ยวค่อยดูนะคุณผู้ชมเด็กๆค่อยดูนะว่าน้องเฌอปรางจะร้องไห้หรือเปล่า
ไม่
ฮะ
ไม่น้อง
เออ ไม่ร้องจำคำพูดไว้ด้วยนะว่าไม่ร้องนะ นี่มาถึงโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ มาถึงโรงเรียนแล้วเดี๋ยวจะต้องพาน้องเฌอปรางไปฝากที่ครูต่ายเนาะใช่ไหมพ่อไปหาคุณครูต่าย เออ นี่ถึงโรงเรียนแล้วบริเวณโรงเรียนนะนี่ เด็กๆอนุบาลห้องเฌอปรางมีทั้งหมดสามสิบห้าคนใช่ไหมลูก ไปเดี๋ยวเราเดินไปหาครูต่ายกันเลย เดี๋ยวค่อยดูนะ มีคนบอกว่าจะไม่ร้องไห้ใช่ไหมเฌอปราง อะไรนะ
เพื่อไปจับ
มาเร็วจัง
<laughs> พี่ปื้มมาแล้วพี่ปื้มก็มาส่งน้อง นี่เดี๋ยวเราจะต้องพาน้องเฌอปรางเข้าห้องนะ อ่า ไปเลยพ่อ ตอนนี้มาถึงบริเวณหน้าห้องคุณครูแล้วนะคะ ไปเลย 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 โอ้โห น้องๆเพียบเลยนี่ โอ้เด็กๆเพียบเลย เด็กๆมาเพียบเลยว้าว นี่ เพื่อนๆเพียบ <laughs> อ่ะถอดรองเท้าก่อนค่ะ ถอดรองเท้าก่อนอ่ะน้องเฌอปรางถอดรองเท้าค่ะ ถอดรองเท้าก่อนนะคะ โอ้โห นี่เด็กๆร้องไห้กันเต็มเลยเฌอปรางบอกแม่ว่าไงนะเฌอปรางจะไม่ร้องใช่ไหม ไม่ร้องใช่ไหมเออไปสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูอ่า <laughs> ป่ะ ป่ะค่ะ
ไปไปกับคุณครูค่ะ
ป่ะบ๊ายบายคุณแม่ค่ะ
ไป
เฌอปรางบ๊ายบาย
เดี๋ยวพ่อมารับนะโอเค
เดี๋ยวพ่อมารับตอนเย็นนะ
โอเค โอเคค่ะ
ป่ะ ไปน้องเฌอปรางเข้าห้องเรียนแล้วนี่ไปอยู่กับเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว เฌอปรางเข้าห้องเรียนแล้วไปกับคุณครูแล้วนู่นนี่เด็กๆเพียบเลย
ลองลองดูลองแอบถ่ายมันอย่าให้มันยืนมันเห็นปุ๊บ
บ๊ายบายกลับแล้วนะ นะอยู่กับคุณครูนะ
ตามแอบถ่าย
ไปอยู่กับคุณครูค่ะลูกเดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับ
ครูเอาของเล่นให้
ไป ไปเดี๋ยวแม่มารับเดี๋ยวแม่มารับตอนเย็น
อันน่ะคุณครูเอาของเล่นให้แล้วน่ะ
เดี๋ยวแม่มารับตอนเย็น
คุณครูเอาของเล่นให้
เอาไหนใครบอกแม่ว่าจะอยู่กับคุณครูแล้วไม่ร้องไห้อะไปอยู่กับคุณครูค่ะลูกเดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับ ป่ะอยู่กับคุณครูนะเดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับเดี๋ยวแม่มารับ
คุณครูพาไปดูปลาคุณครูพาไปเล่นสนามเด็กเล่นด้วย
คุณครูพาไปเล่นสนามเด็กเล่นด้วยป่ะเอออยู่กับคุณครูนะลูกนะ
คุณนะ เออคุณครูมีของเล่น
เนี่ยตอนตอนแรกน้องเฌอปรางบอกว่าจะไม่ร้องสิเฌอปรางว่าตอนเฌอปรางไปหาครูต่ายอ่ะเฌอปรางจะร้องไห้ไหม แน่ใจนะ
ไม่
ฮะ
ไม่น้อง
ว่าจะไม่ร้องดูสิเกาะเกาะเป็นลิงเลยเกาะเป็นลิงแล้วไปไปอยู่กับคุณครูค่ะลูกเดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องค่ะดูนี่ นี่ สรุปแล้วก็เกาะพ่อเป็นลิงเลยไม่ยอมไปโรงเรียนโอ้ยน่าสงสารน่ะโอ้
ฟังดูของเล่นเต็มเลยเดี๋ยวพ่อมารับเลย
ป่ะ
เดี๋ยวพ่อมารับ ไม่กล้ามันเป็นไรอยู่กับครู ครูเยอะ ครูพาไปเล่นของเล่น
สรุปสรุปแล้วน้องเฌอปรางก็ร้องไห้ เนี่ยร้องเลยร้องเลยร้องกรีดเลยป่ะแม่ไปแล้ว
แม่รู้สึกยังไง
สรุปแล้วเออ ก็
ใจหายเลยลูกร้องลูกร้อง
เนาะ
เนาะ
แม่ก็ว่าแม่จะไม่ร้องแต่ว่าก็อดร้องไม่ได้ว่าดูเสียงเสียงเฌอปรางยัง
ดูเสียงเฌอปรางยังร้องอยู่เลย นะ
ไม่ร้องหรอกเขาไปโรงเรียน
เออเดี๋ยวเขาก็โตเดี๋ยวเขาก็โต
อืมเนี่ยยังได้เสียงได้ยินเสียงเฌอปรางอยู่เลยอะ
เออ ใช่เดี๋ยวเออ
ปะ
โอเคปะ
เรากลับบ้าน
กลับบ้านกันนะ เดี๋ยวตอนเย็นมารับบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวตอนเย็นมาแล้วเฌอปราง เราก็เนาะ
ใช่
ใจก็วิวเหมือนกันนะพ่อ
ยังได้ยินเสียงอยู่เฮ้ยร้องร้องหลายคน
แต่เมื่อกี้เฌอปรางอะก็ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเฌอปรางตลอดเลยไงเฌอปรางก็จะเป็นเด็กแบบนี้ไงที่ว่าจะต้องร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดตลอด
อืม
อืม
เดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นเดี๋ยวคุณครูก็พาสนุก
อืมเดี๋ยวเขาก็พาเล่นเอง
พาเล่นของเล่นพาอะไรเดี๋ยวก็เพลิน
เออ ร้องบ้านแตกเลย
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นน่ะ
ครู ครูอุ้มอยู่เดี๋ยวค่อยดูตอนเย็นนะคอยดูว่าน้องเฌอปรางจะมีเรื่องมาเล่าเพียบเลยค่ะดูนะ
ใช่
ป่ะเดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านเลย ใจก็วิววิวอะยังใจวิววิวอยู่เลยอะก็ไม่ไม่ค่อยห่างลูกเนาะ
ใช่
โอ้เหงาเหมือนกัน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่ามาส่งน้องเฌอปรางมาโรงเรียนวันแรกนะพ่อเนาะพ่อ
ใช่
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง Cherprang TV ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ